ผู้เสียหายร้องสื่อถูกบริษัทนอสเทอร์รอเยอร์โกงแจ้งความตำรวจคดีไม่เวลา 15 นาฬิกานายเสริมศักดิ์สมอายุ 50 ปี นายอดิศักดิ์ทุมมนตรีอายุ 32 ปี และนายวินัยแซ่โซงอายุ 23 ปี เข้าร้องเรียนกับนายคาถาพลสนธิจิตนายกสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนประเทศไทย ประธานเครือข่ายสื่อมวลชนต่อต้านทุจริตประพฤติมิชอบแห่งชาติ ให้ช่วยติดตามและตรวจสอบคดีที่ตน พร้อมผู้เสียหายถูกบริษัทนอสเทิร์นรอเยอร์จำกัด หลอกให้ลงทุนเทรดสกุลเงินดิจิทัล อัญมณี เครื่องประดับเพชร ทองคำ และซื้อขายรถยนต์มือสองเป็นต้น โดยนายเสริมได้กล่าวว่าตนเป็นตัวแทนของนางสาวสุธีธิดาศักดิ์สม ซึ่งเป็นบุตรสาวมาร้องเรียนแทน โดยได้เปิดเผยขั้นตอนการโกงประชาชนของบริษัทนี้ว่า เมื่อวันที่ 20 มกราคม 2565 นางเกริน MD ฝ่ายการตลาดของบริษัท ได้ชักชวนบุตรสาวให้ไปร่วมเปิดศูนย์ประสานงานของบริษัทนอสเทอร์โรเยอร์ประจำจังหวัดอุบลราชธานี อยู่ที่ตลาดเซฟแลนด์ บ้านห้วยคุ้ม ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งภายในงานมีบอร์ดบริษัทของบริษัทนอสเทอร์โรเยอร์มาร่วมงานด้วย เพื่อสร้างความเชื่อถือและเชื่อมั่นให้กับประชาชนที่มาร่วมงาน โดยมีการสับเปลี่ยนกันพูดจาเพื่อชักจูงและอธิบาย แผนการลงทุนต่างๆของบริษัทให้กับผู้ที่มาร่วมงานฟัง เช่นนำเงินไปลงทุนเทสกุลเงินดิจิทัล อัญมณี เครื่องประดับเพชร ทองคำ และซื้อขายรถยนต์มือสอง โดยแนะนำให้ลงทุนเป็นแพ็กเกจ เริ่มจากลงทุน 4,000 บาท 10 เดือน จะได้รับทั้งทุนและกำไรเป็นเงินคืน 10,000 บาท ลงทุน 20,000 บาท 10 เดือน จะได้รับ 50,000 บาท 100,000 บาท 10 เดือน จะได้รับ 250,000 บาท ลงทุน 400,000 บาท 10 เดือน จะได้รับ 1 ล้านบาท โดยทางบริษัทเน้นย้ำตลอดว่าบริษัทเปิดถูกต้องตามกฎหมาย และมีสัญญาคุ้มครองทุนให้ นอกจากนี้ทางบริษัทยังเปิดเว็บไซต์ให้เข้าไปดูความเคลื่อนไหวของบริษัทได้ตลอด และมีห้องไลน์จัดให้มีการประชุมกับผู้ลงทุนทุกวันในเวลา 20 นาฬิกา โดยผู้ลงทุนทุกคนจะได้รับเงินครบตามสัญญาอย่างแน่นอน โดยลูกสาวตนหลงเชื่อได้โอนเงินเพื่อลงทุนให้กับบริษัททั้งหมด 15 ครั้ง เป็นเงิน 400,000 บาท โดยโอนเข้าบัญชีห้างหุ้นส่วนจำกัด Northern Royal Racing Group 2021 และต่อมาเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2565 ทางบริษัทหยุดจ่ายเงินปันผลต่างๆ ทวงถามไปทางบริษัทได้รับคำตอบว่าให้รอและบ่ายเบี่ยงการจ่ายเงินมาโดยตลอด ทำให้มั่นใจว่าถูกโกงแน่นอน จึงตัดสินใจเข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกสุธีรพันธ์ทาบศรีพนักงานสอบสวนสภ.เมืองอุบลราชธานี เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2565 เพื่อให้ดำเนินคดีกับผู้บริหารของบริษัทดังกล่าวจำนวน 3 ราย ซึ่งเวลาล่วงเลยมาจนขณะนี้ คดีที่เข้าแจ้งความก็ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใด เช่นเดียวกับผู้เสียหายอีก2คนที่เข้ามาร้องเรียนเขาถูกบริษัทแห่งนี้ใช้กลอุบายหลอกแบบเดียวกัน โดยผู้เสียหายทั้ง2รายได้เข้าแจ้งความไว้ที่สภ.มาบตาพุธจังหวัดระยอง แต่คดีก็ไม่คืบเช่นกัน รวมมูลค่าความเสียหายทั้ง3รายที่เข้าร้องเรียนกว่า 700,000 บาท สำหรับคดีนี้ยังมีผู้เสียหายอีกหลายรายที่ยังไม่ได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับบริษัทดังกล่าว สำหรับบริษัทแห่งนี้ได้ถูกตำรวจปอท.เข้าจับกุมเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2565 โดยสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้2ราย คือ 1. นางสาวดารารัตน์ 2. นางสาวเกวลิน พร้อมได้อายัดทรัพย์สินและเงินในบัญชีของผู้ต้องหาได้กว่า 16 ล้านบาท รวมทรัพย์สินที่อายัดไว้กว่า 49 ล้านบาท ซึ่งขณะนี้ผู้ต้องหาทั้ง2รายได้ประกันตัวออกมาแล้ว
การที่นะครับเป็นผู้เสียหาย สำหรับ ใครที่ยังไม่ได้แจ้งความนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ แจ้งความร้องทุกข์เพื่อที่จะ ดำเนินคดีกับบริษัท Northern Lawyer นะครับ เพราะตอนนี้ เราเองก็มีผู้เสียหายจำนวนมากที่ยังไม่ได้เข้าแจ้งความนะครับ ในส่วนของผมก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหาย เนาะก็อยากจะแนะนำให้ เข้าแจ้งความนะครับ รวมทั้งตัวผมเองนะครับ เพื่อที่จะ ดำเนินการในเรื่องของ การรับผลประโยชน์ นะครับ หรือว่ารับทุนคืนนะครับ ก็ไม่อยากจะให้พลาดตรงนี้นะครับ
อยากจะฝากนะสำหรับผู้เสียหายนะ กับบริษัทนอร์เทิร์นนะที่ลงทุนไปกับบริษัทนอร์เทิร์นนะ ถ้าหากเราอยากจะได้เงินหรือว่าอยากจะให้นะ ผู้ที่นะเขา มาหลอกลวงนะเรานะครับถูกดำเนินคดีเราต้องแจ้งความนะครับคือใครที่อยากจะดำเนินคดีนะหรือว่าใครอยากได้เงินคืนนะครับถ้าไม่แจ้งความยังไงก็ไม่เป็นผล นะฮะอยากจะให้นะรีบแจ้งความกันเลยครับรีบแจ้งความนะเราจะมีหลักฐานในการแจ้งความนี่แหละครับในการดำเนินคดีต่อไป นะครับก็อยากจะฝากนะผู้ที่เสียหายนะรีบแจ้งความเลยรีบเข้าแจ้งความกันนะอย่าช้าอย่ารอนะครับถ้าเราไม่ดำเนินการยังไงไม่มีสิทธิ์ได้ครับถ้าไม่แจ้งความ